สวัสดีครับ ppd Channel นะครับ ช่วงนี้ครับก็ติด Overwatch สอง นะครับ เพราะว่าเขาได้เปิดให้เล่นฟรีครับ แล้วก็มีคนมาเล่นมากมายเลยนะครับ จริงๆก็เป็นเกมที่ผมเล่นมาตลอดนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็วันนี้จะมาแชร์ครับ เป็นโหมด custom ครับ แล้วเขาก็จะมีระบบเวิร์กช็อปนะครับ ที่ให้คนทั่วไปเนี่ยมาสร้างห้องสร้างโหมดอะไรต่างๆนะครับ แล้วเขาก็จะมีกลุ่มคนที่สร้างเป็นเหมือนเป็นห้องฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งก็สำหรับมือใหม่ครับ ก็แนะนำให้เข้าไปซ้อมยิงซ้อมเล็งครับ ซ้อมใช้ skill ต่างๆครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนเข้าโหมดฝึกซ้อมกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าดีมากๆเลยนะครับ หน้าแรกครับเข้าไปที่ Play นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Custom Game ครับ แล้วก็ขวาบนนะครับ เข้าไปที่คำว่า Create นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Setting ครับ แล้วก็เข้าไปที่ Import Code ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วเขาก็จะมีให้กรอกรหัสนะครับ ซึ่งรหัสต่างๆเนี่ยเราสามารถดูได้ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ อย่างเนี้ยครับ workshop dot code ครับ ก็จะเป็นรหัสเนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ ถ้ากดไปมันก็จะเป็นการ Copy เลย ซึ่งเขาสร้างห้องไว้นะครับว่าให้ซ้อมยิง ซ้อมเล็งนะครับ Reaper Training อะไรแบบนี้ก็มีหลายโหมดหลายตัวละครเลยนะครับ แต่มันจะมีห้องที่ในกลุ่ม Overwatch Thailand นะครับคุยกันนะครับ แล้วก็จากพุทธครับ หรือว่า Oputo ครับ Pro Player Game Overwatch ทีมชาติไทยนะครับ ก็เขาก็ได้แชร์เทคนิคไว้นะครับ ซึ่งห้องนั้นนะครับก็จะมีรหัส เอ เก้า เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับ ให้เพื่อนๆพิมพ์ตามนี้เลย เอ เก้า เอฟ บี เอ็กซ์ นะครับ แล้วกดโอเค แล้วกด อี เอส ซี เพื่อย้อนกลับครับ แล้วก็กด Start เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ ซึ่งโหมดนี้นะครับจะเป็นการฝึกซ้อมยิงนะครับ แล้วเขาก็จะมี เอ ไอ วิ่งไปรอบๆ ให้เราให้เราฝึกเล็งอะนะฮะก็ทั้งหมดเนี่ยครับเป็น เอ ไอ หมดเลยนะครับ ก็เราสามารถเลือกเล็งเลือกยิงได้นะครับ ว่าจะฝึกซ้อมเล็งกับตัวไหนนะครับ ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะมีความยากของเขาอยู่ด้วยนะครับ เนี่ยด้านบนเขาจะเป็นความยากนะครับ ให้เราเล็งแล้วกด F นะครับ อันนี้ผมจะเอาเป็น hard นะครับ เล็งแล้วก็กด F นี่ครับ ตอนนี้ เอ ไอ จะเป็นแบบ hard หมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น option ต่างๆ ครับ ว่าจะให้ Mercy Pocket ไหม จะให้มี Nano ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นการเปลี่ยนฮีโร่ครับ เล็งไปแล้วกด F นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนฮีโร่เนี่ยครับ ฝึกฝึกซ้อมใช้ skill ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีของ Tracer ครับ ซึ่งตอนนี้ผมฝึกเล่น Tracer อยู่นะครับ แล้วก็ฝึกแปะ Pulse Bomb นะครับ ซึ่งมันจะใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดใครอยากจะฝึก track เป้าอะผมว่าเล่น Tracer แล้วก็ฝึกวิ่งยิง ผมว่าดีมากเลยช่วยได้เยอะนะครับ หรือว่าถ้าใครจะฝึก sniper ครับ ก็จะมีพวกตัวบินอยู่นะครับ Echo ครับ อันนี้ฝึกได้ดีเลยแล้วก็ยากเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะลองมาฝึกเล่นกันนะครับ แล้วก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปเราก็ประมาณนี้ครับ เจอกันกับคลิปรีวิวหน้าของเราครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ